สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับ map โลกูลนะครับ วันนี้ผมก็จะมากลับมาเล่น map นี้นะครับ โดยการที่ผมจะหนึ่งหนึ่งใน arena กับเพื่อนนะครับหนึ่งหนึ่ง ที จี จี ห้ารอบแล้วก็ กูลห้ารอบนะครับ แต่อาจจะมีสู้กับนอกข้างนอก arena แล้วก็ข้างใน arena บ้างนะครับรอบนี้ผมอาจจะใช้เป็นทากินะครับ เอ่อคาจิริ ผมว่าผมลองขอใช้เป็นทากิก่อนนะครับ คาจิริเดี๋ยวค่อยใช้ดีกว่า
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มาสามสองหนึ่งเริ่ม มาถึงผมจะปาใส่เขาก่อนนะครับ
ใช่
ปิ้ว เฮ้ย เฮ้ย เขายิงแล้ว เฮ้ย เขาบล็อก นั่นไงผมว่าแล้ว โอ้ผมจะแตก โอ้ผมตาย เฮ้ย เขายิงไม่โดนนะฮะ สามยิง ไม่โดน ชิป ผมอาจจะใช้คำหยาบมึงกูกับเพื่อนนะครับ เนี่ยผมจะตายตรงเนี้ยแหละ นั่นไง โอ้ ผมแตก มามาใหม่รอบรอบนี้ เดี๋ยวไปต่อรอบที่สี่กันเลยนะครับ
ลากเมาส์ทัน
ตอนนี้รอบที่สามแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
พร้อมพร้อมพร้อม
ผมน่าจะไม่ไหวนะครับ อันนี้เป็นรอบกูลกับกูลนะครับ เฮ้ยเขาเขารู้จังหวะนะครับ ผมจะไม่เข้า ไม่ปาผมไม่ปา เนี่ยผมจะตายตรงนี้เอ้ย เฮ้ย โอ้ผมเกือบตาย เอ้าเมื่อกี้ไม่โดนเหรอ
โอ้ย
อันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะ เพราะว่าผมก็สู้ไปเรื่อยมันเหมือนมันทำให้คนดูเบื่อครับ ในคลิปหน้าผมอาจจะมารีวิวนะครับ
พร้อมแล้ว
เพราะว่าผมกลับมาเล่นนะครับ
พร้อมพร้อมพร้อม
สาม สอง หนึ่ง เริ่ม จะไม่เข้า นะครับ เยสเขาเขาป้องกันด้วยนะครับทุกคน เฮ้ย โอ้โห
หลบได้
หลบไม่ทัน หลบไม่ได้เมื่อกี้โดน
ใช่ไหมเลย ถือว่าหลบได้
อ่า ปิ้ว
ไม่ตาย
โหเมื่อกี้ เลือดผมแดงแป๊ดเลยนะครับ เหลือขีดเดียวนะครับ
และอีกลูกจะหลบได้หรือไม่
เฮ้ย โอ้ โอ้แพ้อีกแล้ว ก็สำหรับใครที่ชอบ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ กับ map โลกูลนะครับ ที่ผมมาหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนนะครับ เป็น สู้ด้วยกูลกับ ซี ซี จี นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมารีวิวด้วยก็ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ